ทุกคนเราเดินมาจากพรนฤมิตรใช่ไหม เรามาตลาดสดแล้วก็จะเห็นเนี่ยพระธาตุพนมอยู่ตรงนี้เองแล้วก็ร้านจะอยู่นี้ค่ะอาหารปักษ์ใต้ค่ะ มีขนมจีนด้วยเนาะ เนี่ย ขนมจีนด้วยซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นแม่น้ำโขงค่ะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ยดูสิ นี่ค่ะอาหารปักษ์ใต้อ๋อยอาหารปักษ์ใต้ตลาดสดก็จะเลี้ยวขวาไปทางนี้ค่ะทุกคน นะฮะ นี่ค่ะหน้าตา สบายสบายมากๆเลยอะทุกคนดูสิ นะฮะ เลิศมากใต้แท้ๆค่ะทุกคน นี่อำเภอธาตุพนมนะฮะถ้าเป็นอำเภอเมือง50กว่ากิโลก็จะมีร้านหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ที่นี่เนี่ยอยู่ตรงใกล้ๆกับริมแม่น้ำโขงแล้วก็วัดพระธาตุพนมอ่ะซูมอีกครั้งอ่ะ นี่ค่ะบนยอดพระธาตุเลยทุกคนจ๋า ทุกคนนี่แกงไตปลาอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนะฮะ อาหารของเทวดาชั้นฟ้าฮะต้องกินเป็นด้วยนะฮะทุกคน นี่หน้าตา แกงไตปลาทุกคน ดูชัดๆดูชัดๆ นี่ๆหน้าพระธาตุเลยทุกคนจ๋าเห็นไหมยอดพระธาตุเลยทุกคนจ๋า เลิศมากนะฮะ เลิศมากเลย นะฮะ เนี่ยทุกคนฮอตมากค่ะ นี่คือนครพนมนะจ๊ะเธอ อ่ะทุกคนดูหน้าตารสชาติเด็ดนะฮะเห็นหน้าตาเรียบๆแบบนี้ อันนี้ลูกเหลียงหายากนะฮะนี่อยู่นครพนมมีลูกเหลียงมาไกลขนาดนี้เนี่ยลูกเหลียงไม่ใช่ผักเหลียงนะฮะลูกเหลียงคล้ายๆสตอกับถั่วงอกมีรากยาวนะฮะทุกคนนี่ฮะรากของมันเห็นไหม อร่อยมากคล้ายๆสตอ จะมีความมันน้ำพริก เลิศมาก คั่วกลิ้งเลิศ แล้วก็ไตปลาทุกคนดูสิไตปลาที่ดังระดับโลกอาหารใต้จริงๆทุกอย่างอร่อยหมดนะฮะ แต่นี่คือแกงใต้พังงากระบี่นะทุกคนต้องบอกก่อนแต่รสจัดจ้านไป3โลกเลยค่ะทุกคนจ๋าใครเคยกินแกงใต้จากที่ไหนกันบ้างครับนะฮะ นี่ค่ะ อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง <coughs> เนี่ยเลี้ยวขวาไปก็แม่น้ำโขงประตูโขงฮะทุกคน สุดยอดดูดิ แกงไตปลาคุณภาพมาก สุดยอด ใครกินไม่เป็นนี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะจ๊ะ แกงไตปลามีความเป็นหน่อไม้ความเป็นมะเขือต้านอนุมูลอิสระมีฟักทอง บางเจ้าใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือพวงอะไรเงี้ย นะฮะ อร่อยมากทุกคนเจ้านี้สุดยอด ดูน้ำพริกเขาสิทุกคนน่าทานมากใช้กะปิอย่างดีเลยทุกคน
นี่นะตังค่าจังหู
น้อยจังฮู้ ของใต้แท้ๆเลย อร่อยมาก ใต้แท้ๆไม่เกรงใจใครเลยทุกคน เพราะว่าน้ำพริกสังเกตจากน้ำพริกนะฮะ บางเจ้าก็จะทำไม่เผ็ดฮะ กลมกล่อมแต่นี่คือจัดจ้านถึงใจมากสำหรับน้ำพริกใต้แท้ๆนะฮะ
เดียว
อร่อยมาก คั่วกลิ้งสุดยอดมาก เข้าเนื้อ สุดยอดฮะ ทุกสิ่งอย่าง everything แซ่บหลายหลีอีหลอยอร่อยเหาะอ่ะทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวไปชมแม่น้ำโขงไหมหรือจะไปตลาดสด ร้อนเนาะทุกคนเนาะ อร่อยมากคนเข้าตลอดเลยฮะ คนเข้าตลอด นี่ฮะ เราจะเดินออกไปริมโขงนะฮะไปตลาดสดก่อนนะทุกคนตลาดสดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะทุกคนเสื้อช้างสวยนะฮะเป็นลายนครพนมด้วย เนี่ยฮะเดินทะลุถึงกันนะฮะจะเห็นแม่น้ำโขง เมื่อวานเป็นวันเสาร์ก็จะมีถนนคนเดินอีกวันหนึ่งตรงนี้เราไม่ได้มาเพราะว่ามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมทุกคนชาร์จไม่เข้า แต่ก็วันก่อนโชคดีว่าเรามาเก็บบรรยากาศถนนคนเดินไปแล้ว นะไปดูแม่น้ำโขงกันทุกคน ไม่ไกลจากร้านใต้นะฮะอ๋อยแกงใต้ทุกคนของดีฮะ ดีจริง นะฮะ เฮ้ยไปบขส.ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องออกแต่เช้า หรือยังไงดีทุกคน นี่ฮะ นี่รถเมล์รถทัวร์ รถประจำทางสีไข่ไก่เข้าเมืองนครพนมนะฮะ50 กว่ากิโลเมตร นี่ฮะทุกคน เดินไปดูแม่น้ำโขงกันนะฮะเดี๋ยวเดินย่อยเดินย่อยเมื่อกี้มันตัดไปแล้วนะฮะช่องนั้นนะอย่างงงนะฮะอย่างที่บอกช่องของเราเนี่ยเป็นช่องง่ายๆฮะก็คือบางทีมันตัดไปกล้องอุณหภูมิสูงความจำเต็มแบตหมดมันก็จะตัดเป็นคลิปสั้นๆนั้นทุกคนต้องติดตามดูทุก EP นะฮะช่องของเราเนี่ยก็จะเป็นไปถ่ายไปกินไปเที่ยวแต่บางร้านเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายลงทุกร้านนะครับถ้าไม่อร่อยจริงเราก็จะไม่ลงฮะทุกคนแล้วก็ร้านไหนเราบอกต่อนี่แสดงว่าดีจริงๆควรจะไปสนับสนุนนะฮะอย่างอาทิตย์หน้าเราก็จะลงไปชะอำ อาทิตย์นู้นก็จะไปหลีเป๊ะนะฮะติดต่อที่พักเรียบร้อยเราก็ไปหาร้านอร่อยๆนะฮะก่อนหน้านั้นก็ไปสงขลาแต่แรก โรงแรมนะฮะชื่อสงขลาแต่แรกหรูมากไปคาเฟ่เดอซีมาเดินลงทะเลสาบสมิลานางเงือกทองคำสวยมากทุกคน นี่ฮะประตูเฝออยู่ตรงนี้ฮะ ร้านเฝอประตูโขงก็อยู่ข้างหน้านี้เลยอาหารเช้าแบบเวียดนาม นะฮะนี่หากกำลังจะถึงแม่น้ำโขงข้างหน้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับแม่น้ำโขงทุกคน อ้ายมะลิทุกคน <coughs> มะลิชั้นเดียว ไม่ต่างจากอำเภอเมืองเลยเนาะที่มีลานพญานาคอะทุกคนที่ตรงแถววัดมหาธาตุวัดโพสีในอำเภอเมือง50กว่ากิโลที่มันมีพิธีว่ายน้ำแม่น้ำโขงอ๋อโตโน่เขามาบวชที่วัดอ๋อที่วัดนี่นี่วัดพระธาตุพนมนี่ใช่ไหม เขามาบวชที่นี่แต่ว่าตอนเขาไหว้ตรงลานพญานาคตรงอำเภอเมือง เห็นไหมสวยมากเหมือนทะเลนะ เป็นทรายเนี่ยทุกคนเห็นไหมมีความเป็นทะเล นะฮะ อุ้ยที่ต้นพลูทุกคน ต้นพลูนะฮะเห็นไหมสะดวกออกมาแป๊บเดียวนี่คือเมือง ธาตุพนมนะฮะทุกคนอำเภอธาตุพนมเขาจะมีคำขวัญของเขาทุกคนจำได้ไหม จำได้ไหม คำขวัญของเขาจะบอกว่าไหว้พระธาตุพนมชมวัตถุโบราณ มันแก้วรสหวานสำราญ อะไรนะเขาเรียกสำราญชายโขงเหรอ แล้วก็จรรโลงวัฒนธรรมทุกคน สำราญชายโขงจรรโลงวัฒนธรรมนี่คือคำขวัญประจำอำเภอธาตุพนมแต่ถ้าคำขวัญประจำจังหวัดทุกคนทราบดีใช่ไหม พระธาตุพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลาย นะครับ เรนูภูไทยแล้วก็อะไรต่อ ไหลเรือไฟชายฝั่งโขงสวยงามอะไรประมาณนี้ทุกคน <laughs> จำได้หรือยัง เราเดินออกมาจะเจอโรงเรียนธาตุพนมนะฮะนี่จะเข้า องค์พระธาตุเราเขาบอกว่ามีถนนติดกับกำแพงวัดเลยนี่ไงเดินไปบขส.ได้ทุกคน นี่ไงถนนเลียบวัดอ่ะ นะฮะ นี่คือวัดเลยนะฮะวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอกแห่งเดียวในนครพนมและกำลังนำไปสู่มรดกโลกเพราะเป็นจังหวัดเดียวที่มีสามารถไหว้พระ9วัด7วัดตามวันเกิดได้เลยก็คือวันจันทร์ก็จะต้องมาที่ วัดพระธาตุเรนู ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็พระธาตุพนมนี้เลยแล้วเกิดปีวอกก็มาได้ด้วยนะครับทุกคน นี่ทุกคนประตูวัด พระธาตุพนมนะฮะนี่จะมีป้ายบอก3จังหวัดพี่น้องกันนะฮะเมืองเนี่ยฮะเมืองริมโขงแต่ว่าสกลนครจะไม่ติดแม่น้ำโขงนะครับแต่แค่ก็เป็นแนวแบบว่าพญานาค บ้านพี่เมืองน้องอะไรประมาณนี้ฮะส่วนถ้าเป็นอุดรก็จะเป็น หนองคายอุดรบึงกาฬก็จะเป็นแบบ เป็นนครานะฮะเป็นเมืองแห่งนาคราชอะไรของเขาเขาจะจับกลุ่มกันโปรโมทท่องเที่ยวทุกคน อุ้ยเจอสตอเบาทุกคนกินกับไตปลาได้นะเนี่ย ร้อนไหมครับทุกคนเมื่อวานนางงามจักรวาลมาพระธาตุพนมคงร้อนตับแลบใส่ชุดภูไทยด้วยฟิตเปรี๊ยะหุ่นดีสวยสมกับเป็นนางงามจักรวาลพูดถึงของไทยได้รองอันดับหนึ่งนี่ถือว่าเก่งมากนะ ของเขานี่สวยจริงฮะสวยแบบไม่ต้องพยายามมีความเป็นธรรมชาตินะฮะของเราเนี่ยสวยแต่แบบต้องพยายามแล้วก็ใช้ความสามารถหนักมากถึงได้รองอันดับหนึ่งไม่งั้นนะโอ้โหยากมากที่แอนโทเนียจะเข้ามาได้เพราะของเขาเนี่ยไม่ต้องพยายามเลยฮะทุกคนสวยจริงฮะ เก่งด้วยนะดูท่าทางแบบมีมารยาทนะฮะ เรากำลังมาหาบขส.ก็ ไกลจากวัดนะฮะประมาณ 400-500 เมตรเดินมาใกล้ถึงแล้วก็บอกอยู่ฟ้าๆนี่แหละนะฮะอันช่องของเราทุกคนเวลาไปเที่ยวจังหวัดอะไรก็เข้ามาหาได้นะจะไปกินที่ไหนพักที่ไหนแสดงว่าร้านโรงแรมที่เราไปเอามาฝากนี่เป็นร้านที่ดีจริงๆควรจะไปส่งเสริมนะฮะเพราะว่าเบื้องหลังของการไปถ่ายมาฝากทุกคนเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้ง่ายเราฟันฝ่าอุปสรรคกันมาแล้วก็มีเบื้องหลังความดีงามอยู่ในนั้นด้วยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่างไปเชียงใหม่ไปที่ไหนกินที่ไหนลำปางไปต้นกล้ารีสอร์ทเกาะกูดคาบาน่าดูซีตาไลโรงแรมมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะฮะทุกคนต้องไปสนับสนุนฮะจะได้ไม่หลงผิดนะฮะ โอเคนะอย่างมาที่นี่ก็มาพักที่พรนฤมิตรฮะเดินนิดเดียวก็ถึงแล้วก็ได้กินแกงใต้อร่อยๆด้วยนะฮะแกงใต้อ่อยอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นเนี่ยแต่บางทีเราไปเราก็ผิดหวังนะไม่ได้ไม่ผิดหวังบริการไม่ดีลูกค้าพนักงานไม่ดีแต่เจ้าของดีก็มีฉะนั้นบางทีต้องลบคลิปทิ้งก็มีเพราะความไม่น่ารักของอย่างเคยไปกินข้าวซอยแถวแถววัดเกตที่เชียงใหม่อะผิดหวังมากถึงแม้เจ้าของจะดีแค่ไหนแต่พนักงานไม่น่ารักเลยก็ต้องลบคลิปทิ้งค่ะทุกคนเพราะว่าลงได้ให้โอกาสครั้งเดียวพอไม่ต้องเก็บเอาไว้ในช่องของเรานะจ๊ะนี่แหละบขส.ทุกคนน่ารักมากไปถามเวลากันนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะเดินทางกลับพรนฤมิตรจากที่นี่ก็ประมาณ1 กิโลทุกคน อากาศร้อนมากแบบว่า เข้าไปในโรงแรมจะได้นั่งไลฟ์สดออนไลน์ทำหลักสูตรสบายๆให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่อำเภอธาตุพนมเมืองกำลังจะสู่มรดกโลกพระธาตุศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนแล้วก็ริมแม่น้ำโขงด้วยนะฮะ